MOREOVER นะครับเป็นโจทย์ท้าทายในชีวิตเรา ก็หลังจากที่ทำไปสักพักหนึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก มีคนมาติดต่ออยากจะเอาไปส่งออกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นโอกาสตรงนี้แหละที่จะทำให้เป็นแบรนด์อย่างจริงจังสักทีเลย จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับคือจากที่โควิดอะครับเราเองอะจำหน่ายในห้างอะครับค่อนข้างที่จะเป็น 95% ขึ้นกับการส่งออกอะครับซึ่งส่วนนี้ครับมันหยุดชะงักทั้งคู่เลย ส่วนของการออกแบบเพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในช่วงของ New Normal นะครับเราก็เลยนำพฤติกรรมตรงนี้มาทำเป็นสินค้าชิ้นใหม่ แล้วก็ทำให้เกิดยอดขายที่สามารถ cover ยอดทั้งหมดที่เราหายไปได้จากฝั่งออฟไลน์ให้กลายเป็นออนไลน์ได้ครับผม สวัสดีครับ ชื่อนวัต ศักดิ์ศิริศิลป์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปุ้ม เป็น Founder และ Design Director ของแบรนด์ MOREOVER ครับ MOREOVER นะครับ มันเกิดจากที่เป็นโจทย์ท้าทายในชีวิตเรา คือเรารู้สึกว่าถ้าเราทำแบรนด์ของตัวเอง ดีไซน์ product ของตัวเองเนี่ยจะมีคนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากทำไหม ก็หลังจากที่ทำไปสักพักหนึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมาก ดีเกินกว่าที่คิดไว้อะไรเงี้ยครับ มีคนมาติดต่ออยากจะเอาไปส่งออกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นโอกาสตรงนี้แหละที่จะทำให้เป็นแบรนด์อย่างจริงจังสักทีเลย คอร์สที่ผมไปเรียนนะครับ มันเป็นคอร์สที่สำหรับคนที่มีเป็นด้านครีเอทีฟอะไรเงี้ยครับ musician โปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นดีไซเนอร์แฟชั่นดีไซเนอร์คือทุกแขนงเกี่ยวกับด้านดีไซน์ครับ ผมเองได้ submit business plan ก่อนที่จะเข้าไปเรียนนะครับ ก็จะเป็น business plan ก็คือตัว MOREOVER นี่แหละ ตัวโปรเจกต์จบผมก็เลยเป็นการทำ collection แรก full collection นะครับสำหรับแบรนด์ MOREOVER และนำจะแสดงอยู่ในงาน London Design Week ครับผม ก็ผลตอบรับดีมากเลยครับ หมายถึงว่าเราเองก็เปิดจำหน่ายให้ในงานเลย แล้วก็มีคนมาซื้อเยอะแยะ รวมถึงตอนที่ผมกลับมาไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีcontact ติดต่อว่าขอซื้ออีกอะไรเงี้ยครับ ปรัชญาของการออกแบบนะครับของ MOREOVER ครับคือ creative is more คือมันจะมีปรัชญาหนึ่งที่ทุกคนเรียนดีไซน์ครับจะรู้จักดีเลยคือ less is more คือน้อยแต่มาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เชื่อในปรัชญานี้ขนาดนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้มัน more ครับมันไม่ใช่คำว่า less แต่มันคือความ creative ของคนที่คิดงานต่างหากที่สอดแทรกเข้าไปและทำให้มัน more ขึ้นมาครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราใช้คำว่า creative is more เนี่ยครับเพราะเราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ของคนที่ออกแบบเท่านั้นเนี่ยไม่เพียงพอ เรายังเชื่ออีกว่าความคิดสร้างสรรค์อีกตัวหนึ่งที่ทำให้มัน more ครับคือความคิดสร้างสรรค์จากผู้ใช้ที่เป็นลูกค้าเรานั่นเองครับโดยของที่เราออกแบบทุกชิ้นเนี่ยเราจะใส่ message บางอย่าง หรือว่าใส่ฟังก์ชันบางอย่างนะครับเพื่อสื่อสารไปยังผู้บริโภคให้เขาสามารถเข้าใจความคิดสร้างสรรค์ของเรา และเขาช่วยต่อเติมบางอย่าง เพื่อให้ความคิดสร้างสรรค์นะครับมันสมบูรณ์มากขึ้น โดยจะเสนอผ่านใน product ของเรานะครับ เช่น Product ของเราจะมีของบางอย่างที่เป็นพวก jewelry tree ครับที่เราสามารถให้ผู้หญิงครับสามารถเอาเครื่องประดับที่เก็บไว้เยอะแยะไม่ได้ใช้เอามา decorate ตกแต่งบนต้นไม้ของเรา และกลายเอาต้นไม้ของเราครับกลายไปเป็นของตกแต่งบ้านอีกทีหนึ่งได้คอลเลคชันแรกที่เราเอาไปแสดงครับชื่อว่าโอริกามินะครับก็จริงๆคือมันเกิดจากความถนัดของเราเองของผมเองนะครับที่ตอนเราทำงานอยู่นะครับเราเป็น Product Designer แล้วก็เราเองก็เข้าไปช่วยเหลือในฝั่งที่เป็น packaging การทำโครงสร้างต่างๆอะไรเงี้ยเราเลยเอาความถนัด 2 ด้าน ทั้งการออกแบบโครงสร้าง 2 มิติให้กลายเป็น 3 มิติครับแล้วก็ออกแบบตัว Product ให้มีฟังก์ชันอะไรเงี้ยเรามา combine กัน ก็เลยออกมาเป็น collection Origami ครับผม ปีนี้เราก็ขยายสินค้ามาน่าจะประมาณ 100 SKU ครับผมก็ถือว่าเป็นแบรนด์ขนาดกลางที่ค่อนข้างจะเติบโตอย่างต่อเนื่องครับผมโดยประเภทของสินค้าเราครับ 100 SKU ก็จะแบ่งเป็นหลักๆ ก็จะเป็นพวก wall decor เป็น home decor เป็นพวกเน้นของตกแต่งบ้านโดยตรงครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น stationery เป็นพวก category เกี่ยวกับพวก work from home อะครับ พวกทำช่วยในการทำงานที่บ้านให้มันรู้สึกว่าสะดวกสบาย น่าทำงานมากขึ้น แล้วก็อันที่3นะครับก็จะเป็นพวก storage jewelry storage เป็นเกี่ยวกับพวกกล่องเก็บเครื่องประดับ พวก jewelry tree พวกเก็บเกี่ยวกับพวกของแต่งใช้ของผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องหอมอะครับผมเป็น room diffuser ก็คือจะมีคอนเซปต์ที่เกี่ยวต่อยอดกับการตกแต่งบ้าน แต่เป็นการตกแต่งบ้านด้วยกลิ่น ตอนนี้ครับเราเองก็พยายามจะขยาย category ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องการให้องค์รวมของการตกแต่งบ้านนะครับมันค่อนข้างกลมกล่อมเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าการที่จะเป็น product ที่แบบว่าใช้และเห็นด้วยตาอย่างเดียว จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับคือจากที่โควิดอะครับเราเองอะจำหน่ายในห้างอะครับค่อนข้างที่จะเป็น 95%ขึ้นกับการส่งออกครับซึ่งส่วนนี้ครับมันหยุดชะงักทั้งคู่เลย เราเองก็เลยจะต้อง shift ทุกอย่างครับขึ้นออนไลน์หมดเลยครับผมเราเองก็เข้าไปจอยกับ Marketplace ในหลาย ๆ ส่วนนะครับรวมถึงเราทำเว็บไซต์ของเราเองด้วย ทั้งไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว Official หรือว่าจะเป็นทาง Line Official หรือว่าทาง Facebook IG นะครับเราเองก็ค่อนข้างจะเปิดเพื่อให้ติดต่อลูกค้าได้มากขึ้นนะครับผมส่วนของการออกแบบเพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในช่วงของ New Normal นะครับเราเองก็มีการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคว่าเขามีการสั่งอาหาร Delivery มากขึ้น มีการสั่งของออนไลน์มากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เลยมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีจุดเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็น gap ว่างที่ยังไม่มีคนมาเติมเต็ม เราเลยการทำการออกแบบกล่อง drop box นะครับที่ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ รวมถึงสามารถทำให้รับอาหารได้ รับกล่องพัสดุชิ้นใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็ยังสามารถคงฟังก์ชันเดิมที่เป็นรับจดหมายได้ด้วยเหมือนกันครับผม แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการพฤติกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างบูมมากก็คือ work from home คนนะครับหันมาสนใจมากขึ้นเกี่ยวกับการจัดโต๊ะทำงาน โดยเฉพาะมันจะมีกลุ่มใน Facebook นะครับที่เป็นกลุ่มค่อนข้างใหญ่เลยคือการจัดโต๊ะทำงาน กลุ่มที่แบบว่ามาอวดโต๊ะทำงานกันว่าจัดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งส่วนนี้ครับเราเองก็ได้ มีการ develop product มากขึ้นในส่วนของ category ของ stationery นะครับเพื่อมาตอบโจทย์มากขึ้น โดยส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะขายดีมากเลยจะเป็น product ประเภท magnet board นะครับเป็นบอร์ดแม่เหล็กที่เอาไว้ติดพวกโน้ตต่างๆอะไรเงี้ยครับเราสามารถใช้เป็น decorate ติดผนังได้ด้วย ซึ่งส่วนนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดติดผนังบอร์ดตั้งโต๊ะ หรือว่าเป็นบอร์ดรูปแบบต่างๆครับผม เราก็เลยนำพฤติกรรมตรงนี้มาทำเป็นสินค้าชิ้นใหม่ แล้วก็ทำให้เกิดยอดขายที่สามารถ cover ยอดทั้งหมดที่เราหายไปได้จากฝั่งออฟไลน์ให้กลายเป็นออนไลน์ได้ครับผม ลูกค้าที่เป็น asset ที่สำคัญมากที่สุด เพราะเรามองว่าจริง ๆ แล้วอย่างทีมของผมนะครับค่อนข้างที่จะเล็ก การที่เราพูดคุยกับลูกค้านะครับลูกค้าเหมือนเปรียบเสมือนตัวแทนของผู้บริโภค หรือว่าตัวแทนของกลุ่มลูกค้าที่เรามองว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วย give a comment หรือว่าให้ความคิดเห็นต่างๆ แล้วก็ในขั้นตอนที่เราสามารถนำไปทดสอบเนี่ยเราสามารถเลือกกลุ่มลูกค้าบางคนนะครับที่เรารู้สึกว่าสนิทอะไรเงี้ยให้เขาช่วยดูได้อะไรเงี้ยครับเราเลยมองว่าส่วนเนี้ยในเรื่องความเห็นของลูกค้าครับเป็นสิ่งที่เราหาไม่ได้จากที่อื่นเลยสำหรับ feedback จากลูกค้านะครับก็ค่อนข้างจะเป็นผลตอบรับที่ดีมากนะครับในระยะแรกๆนะครับลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ แล้วก็ได้ทันท่วงทีนะครับมีการออกแบบ product ที่มันสามารถตอบโจทย์พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงของที่เราออกแบบมานะครับลูกค้าก็รู้สึกว่ามันมีคุณภาพแล้วก็ดีไซน์ที่ จับต้องได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีการช่วยส่งเสริมบรรยากาศของการความคิดสร้างสรรค์ที่ตรงกับโจทย์ที่เราตั้งใจจะออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ารวมๆแบบเป็นสิ่งที่ค่อนข้างพอใจสำหรับทีมเราเหมือนกันในการออกแบบของใหม่ให้ลูกค้าครับผม ทีมของเราที่ค่อนข้างที่จะมีความถนัดที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางมีเป็นดีไซเนอร์ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับซึ่งเรามองว่าทางทีมเราเองอ่ะจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการปรับเปลี่ยนตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับอาจจะมีความรู้ด้าน marketing เพิ่มขึ้น หรือว่ามีการที่เป็นคล้ายๆว่า multidisciplinary เอาเรื่องของแนวความคิดของสาขาต่างๆครับเข้ามาช่วย support เราเองจะเด่นแต่เรื่องดีไซน์อย่างไม่ได้อย่างเดียวแล้ว เราเองจะต้องปรับตัวเข้าไปกับทุกสถานการณ์ให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งทุกวันเนี่ยผมศึกษาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ marketing ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าอาจจะวกกลับมาดูเทรนด์ว่าออฟไลน์มันกลับมาเมื่อไหร่หรือว่าไม่ว่าจะตอนนี้ครับก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์ ไม่ว่าจะเป็น live streaming อะไรเงี้ยครับก็มีการศึกษาเพิ่มเติมตลอดเวลาครับผมก็จริงๆอยากจะให้กำลังใจของ SME ทุกๆท่านนะครับผมเหมือนกับทางของที่ทางแบรนด์เราครับก็มีการปรับเปลี่ยนจากการที่เราออกแบบ Product อย่างเดียวเน้นดีไซน์อย่างเดียวนะครับมาเป็นรูปแบบของแบรนด์ที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นตอบโจทย์ในแง่มุมต่างๆของชีวิตมากขึ้นนะครับเพื่อให้ตอบสนองกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป แล้วก็จริงๆ ผมมองว่าจริงๆในทุกๆของวิกฤตนะครับมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถใช้ดีไซน์หรือว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่าความครีเอทีฟต่างๆครับเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผม
ธนาคารไทยเครดิต SME กล้าให้ คุณกล้าก้าวเรากล้าให้ ธนาคารไทยเครดิต Everyone Matters ใครไม่เห็นเราเห็น